รู้สึกยินดีมากนะครับ True ก็สนับสนุนโครงการนี้มาตั้งแต่ เก้า ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์กับสังคมนะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่เผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็เยาวชนแล้วก็คนทั่วไปสามารถนำไปปฏิบัตินะครับ คือจริงๆโครงการนี้นะครับก็มีมานานแล้ว แล้วก็มีคนติดตามดูมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่ว่าเราสามารถที่จะนำเอา เรื่องคุณธรรม เรื่องจริยธรรมต่างๆเนี่ยมาเผยแผ่กับคนทั่วไปนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับคำชมนะครับจากคนดูนะว่าสามารถนำไปใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะติดตามดูนะครับ